สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ 12 สิงหาคม 2556 กับดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ มาดูในส่วนของข่าวเด่นกันในวันนี้นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้อุบลราชธานีครั้งที่ 5 อุบลราชธานีบุ๊กแฟร์ 2013 อ่านเป็นเห็นคุณค่าพัฒนาสู่อาเซียน นำคณะผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของสำนักงานรัฐสภาจังหวัดอุบลราชธานี รวมไปถึงเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเขมราชค่ะ ได้สกัดจับขบวนการขนไม้พยุงรวบผู้ต้องหา2รายพร้อมของกลางเป็นไม้พยุงจำนวน 25 ท่อนค่ะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้นะคะ มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่างานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ 5 ในปีนี้จัดขึ้นถึงวันที่เท่าใดนะคะ มี 2 ตัวเลือกค่ะคือข้อ 1 12 สิงหาคม 2556 หรือว่าข้อ 2 ค่ะ 18 สิงหาคม 2556 ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 045265111 ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้อุบลราชธานีครั้งที่ 5 อุบลบุ๊กแฟร์ 2013 อ่านเป็นเห็นคุณค่าพัฒนาสู่อาเซียน เพื่อรณรงค์สร้างกระแสให้ประชาชนมีนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ วันที่ 10 สิงหาคม 2556 ที่ชั้น 4 โรงแรมสุนีแกรนด์ จังหวัดอุบลราชธานีได้มีการจัดงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้ อุบลราชธานีครั้งที่ 5 อุบลบุ๊กแฟร์ 2013 อ่านเป็นเห็นคุณค่าพัฒนาสู่อาเซียน โดยภาคีเครือข่ายของภาครัฐและเอกชนทั้งในจังหวัดอุบลราชธานีและส่วนกลาง ร่วมกันจัดงานเพื่อรณรงค์สร้างกระแสให้ประชาชนมีนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับประชาชน เยาวชนและเด็ก ได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่หลากหลาย อันจะนำไปสู่การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ รวมทั้งเพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างองค์กรหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้งภายในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งการอ่านเป็นพื้นฐานของการศึกษาเรียนรู้ หากประชาชนมีนิสัยรักการอ่านย่อมจะมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมให้ชีวิต ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและความเป็นอยู่ ซึ่งมีผลต่อการพัฒนาตนเอง พัฒนาสังคม และพัฒนาประเทศชาติในที่สุด จากความสำคัญดังกล่าว จังหวัดอุบลราชธานีโดยหน่วยงาน องค์กร ภาครัฐและเอกชนได้พิจารณาเห็นความสำคัญและความจำเป็นจึงร่วมกันส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนตลอดจนประชาชนเห็นคุณค่าของการแสวงหาความรู้ผ่านการอ่านจากสื่อหนังสือ หนังสือพิมพ์และสื่ออื่นๆ ในปี 2556 หน่วยงานที่รับผิดชอบและภาคีเครือข่าย ร่วมกันจัดงานให้มีงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้อุบลราชธานีครั้งที่ 5 โดยกำหนดจุดเน้นของงานให้เป็นการอ่าน เห็นคุณค่าพัฒนาสู่อาเซียน โดยจะมีกิจกรรมอ่านและการเรียนรู้ที่หลากหลายทันสมัย มีการสื่อสารเชิญชวนให้ประชาชนทั้งในจังหวัด และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมกิจกรรมเป็นการสานสัมพันธ์การเรียนรู้อันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ให้กับประชาชนอย่างกว้างขวางมากขึ้น การจัดงานเป็นไปในลักษณะการทำงานเชิงบูรณาการระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน รูปแบบของการจัดกิจกรรม ใช้กระบวนการ ABC ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงเรื่องศิลปะวัฒนธรรม เข้าสู่หนังสือเพื่อการอ่านและการเรียนรู้ โดยมีกิจกรรมหลักดังนี้การออกร้านจำหน่ายหนังสือของสำนักพิมพ์ต่างๆ โดยการประสานงานของสมาคมผู้จัดพิมพ์ และจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย กิจกรรมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ จากอพวช ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานี และคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นิทรรศการเสริมความรู้เกี่ยวกับการอ่านเพื่อ เกี่ยวกับการอ่าน คือนำเสนอเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนสู่ความเป็นสากล ส่งเสริมกิจกรรมการอ่านและการคิดวิเคราะห์ เรื่องที่อ่านเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต พบนักเขียน นักพูด ดารา และภูมิปัญญาท้องถิ่น และผู้ที่มีชื่อเสียงด้านต่างๆ และยังมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมาย โดยงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้ของจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ 5 ในปี 2556 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 สิงหาคม 2556 ณ ห้างซิตี้มอลล์สุนีทาวเวอร์ ถนนชิยางกูล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ คณะผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของสำนักงานรัฐสภาจังหวัดอุบลราชธานี และจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยค่ะ วันที่ 10 สิงหาคม 2556 ที่อาคารรัฐสภาจังหวัดอุบลราชธานี นายสุวิจักร นาควัชระชัย เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร นำคณะผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของสำนักงานรัฐสภาจังหวัดอุบลราชธานี และจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้การเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมกับเรื่องราวพร้อมรับเรื่องราวร้องทุกข์เพื่อส่งให้กับสภาผู้แทนได้พิจารณา หรือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาดำเนินต่อไป เป็นการลงพื้นที่ได้ตรวจเยี่ยมเป็นจังหวัดแรก และจะดำเนินการครบทั้ง 6 แห่ง นายวัชระชัยเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้เปิดเผยว่า การจัดโครงการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ความรู้ด้านการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ส่งเสริมกิจกรรมความรู้การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อำนาจหน้าที่ของรัฐสภา ซึ่งได้นำทีมผู้บริหารของสำนักงาน ร่วมลงพื้นที่ดำเนินการกิจกรรม โดยมีคณะกรรมการข้าราชการสภา ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานต่างๆ และคณะกรรมการบริหารสำนักงานรัฐสภาจังหวัด ร่วมประเมินผลการจัดกิจกรรมสำหรับกิจกรรมดังกล่าวมีกลุ่มเป้าหมายเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านในจังหวัดอุบลราชธานี เนื่องจากกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวสามารถเป็นสื่อบุคคลที่มีศักยภาพในการขยายผลองค์ความรู้ไปสู่ชุมชนของตนเอง ซึ่งกิจกรรมได้ประกอบไปด้วยการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่รัฐสภา และสำนักงานรัฐสภาจังหวัดการเสวนาเรื่องสิทธิทำกินหรือสทก.เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นการร้องเรียนสิทธิทำกิน ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ทำให้ประชาชนไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปพร้อม เรื่องของการร้องเรียนถึงกรุงเทพค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเขมราชสกัดจับขบวนการขนไม้พยุงทำให้รวบผู้ต้องหาได้2รายของกลางไม้พยุงอีก25ท่อนค่ะ วันที่ 8 สิงหาคม 2556 เวลา 6:30 น.ผู้สื่อข่าวรายงานที่จังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจโทแสงจันทร์บรรเทาสารวัตรสืบสวนสภ.ม่วงเฒ่าอำเภอเขมราช พร้อมด้วยเจ้าที่ตำรวจได้ตั้งจุดตรวจที่จุดตรวจห้วยยาง ในเขตสภ.ม่วงเฒ่าพบรถยนต์กระบะตอนเดียว ยี่ห้อมิตซูบิชิสีเขียวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน มีลักษณะต้องสงสัยจึงเรียกและส่งสัญญาณให้หยุดตรวจ เพื่อสอบถามขออภัยค่ะเพื่อตรวจสอบปรากฏว่าคนขับเร่งความเร็วแหกด่านหลบหนีไปทางอำเภอโพไซ จึงไล่ติดตามและวิทยุแจ้งสภ.โพไซสกัดรถคันดังกล่าว เจ้าที่ไล่ติดตามไปถึงทางบ้านนาป่าไม้ตำบลม่วงใหญ่อำเภอโพไซ คนขับรถคันดังกล่าวหยุดรถและถอยมาชนรถยนต์โล่ตำรวจของสภ.ม่วงเฒ่าที่ไล่ติดตามมาได้รับความเสียหายบริเวณไฟหน้าเพื่อหลบหนีและไม่ให้ติดตาม จากนั้นขับรถหลบหนีไปขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โพไซสกัดจับได้ที่บริเวณถนนบ้านนาป่าไม้ตำบลม่วงใหญ่อำเภอโพไซพร้อมจับกุมตัวนายพีรพลสุจันทร์อายุ 31 ปีคนขับรถได้ส่วนอีกคนวิ่งหลบหนีเจ้าที่จึงร่วมกันติดตามค้นหาพบหลบซ่อนอยู่ในทุ่งนาใกล้ที่จับกุม จึงเข้าจับกุมชื่อนายนิรุตสายศรีอายุ 33 ปี ซึ่งทั้งสองเป็นชาวบ้านสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี และตรวจยึดรถยนต์พร้อมไม้พยุงแปรรูปจำนวน 25 ท่อน พร้อมแจ้งข้อหาต่อสู้ขัดขวางการจับกุมนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.โพไซดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทางด้านเจ้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าสนที่กำลังจับกลุ่มหนุ่มอุบลลักลอบขนไม้พยุงข้ามโขงค่ะอ้างรับจ้างจากนายทุนใหญ่จากเมืองลาวรับช่วงจากเขมราชสู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะสิงหาคม 2556 เวลา 5 นาฬิกานายรินสุทธิประภาหัวหน้าหน่วยป้องกันและรักษาป่าอุบลราชธานี 3 รับแจ้งจากสายลับว่ากำลังมีการลักลอบขนไม้พยุงจากเขตเทศบาลตำบลเขมราชมุ่งหน้าไปยังอำเภอนาตาลจึงประสานไปยังเจ้าที่ตำรวจสภ.นาตาลฝ่ายความมั่นคงอำเภอนาตาลกำนันตำบลพระลานซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ขออภัยค่ะซึ่งเป็นเจ้าท้องที่ร่วมกันนำกำลังออกสกัดกั้นตามทางร่วมทางแยกเข้าสู่แม่น้ำโขงซึ่งเป็นท่าข้ามที่สำคัญโดยได้วางกำลังหลักไว้ที่ทางแยกเข้าบ้านนาทรายหมู่ที่ 2 ตำบลพระลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีตรวจสอบพบรถกระบะสีบรอนเงินตอนเดียวทะเบียนบใบไม้พอพาน 947 กาฬสินธุ์คลุมด้วยผ้าสีดำวิ่งผ่านเข้ามาเจ้าหน้าที่จึงให้สัญญาณเพื่อขอตรวจค้นแต่คนขับกลับไม่ยอมให้ตรวจรีบขับรถไปอย่างเร็วเจ้าที่ไล่ติดตามทันกลางหมู่บ้านนาทรายพร้อมจับกลุ่มนายสัญญายะวลุนอยู่ที่บ้านเลขที่ 20 หมู่ 7 ตำบลนาแวงอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับไม้พยุงจำนวน 17 ท่อน เบื้องต้นผู้ต้องหารับว่าได้มีท้าวแอ้ค่ะนายทุนใหญ่ในเมืองลาวเป็นผู้ว่าจ้างให้รับรถเป็นการรับช่วงต่อมาจากนายหน้าไฟฟ้าเขมราช ให้มาส่งที่ท่าเรือบ้านนาทรายอำเภอนาตาลระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตรเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทเห็นเป็นรายได้งามจึงได้ลองเสี่ยงดูและต้องการหาเงินไว้ใช้ส่วนตัวหัวหน้าป้องกันและรักษาป่าอุบลราชธานี 3 โพไซได้กล่าวว่าไม้จำนวนเหล่านี้นับเป็นไม้ที่นำมาจากพื้นที่อื่นโดยมีตลาดมืดส่งข้ามโขงกันในเขต 3 อำเภอประกอบด้วยอำเภอเขมราชนาตาลและอำเภอโพไซของจังหวัดอุบลราชธานีประกอบกับช่วงนี้มีปริมาณน้ำโขงมากจึงเป็นการสะดวกต่อการขนย้ายไม้พยุงลงใส่เรือแล้วนำข้ามโขงสู่ประเทศเพื่อนบ้านต่อไปคิดเป็นมูลค่าเมื่อข้ามโขงไปแล้วราคาประมาณ 15 ล้านบาทเศษค่ะ ไปดูบรรยากาศวันหยุดยาววันแม่แห่งชาติค่ะบรรดาแม่และลูกพากันเดินทางไปทำบุญไหว้พระที่วัดมหาวนารามหรือว่าวัดป่าใหญ่ค่ะ วันที่ 12 สิงหาคม 2556 ที่วัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานีบรรยากาศในช่วงวันหยุดยาววันแม่แห่งชาติบรรดาแม่และลูกรวมถึงประชาชนทั่วไปต่างเดินทางเข้าวัดทำบุญไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันโดยจะเดินทางไปกราบสักการะองค์พระเจ้าใหญ่อินแปลงพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อขอพรสำหรับงานวันแม่แห่งชาติจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 มีนาคมปีพุทธศักราช 2486 ณ สวนอัมพร โดยกระทรวงสาธารณสุข แต่ช่วงนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 งานวันแม่ในปีต่อมาจึงต้องงดไป เมื่อวิกฤตสงครามสงบลงหลายหน่วยงานได้พยายามให้มีงานวันแม่ขึ้นมาอีก แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร และมีการเปลี่ยนกำหนดวันแม่ไปหลายครั้ง ต่อมาวันแม่ที่รัฐบาลรับรองคือวันที่ 15 เมษายน โดยเริ่มจัดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2493 แต่ก็ต้องหยุดลงอีกในหลายปีต่อมา เนื่องจากกระทรวงวัฒนธรรมถูกยุบไป ส่งผลให้สภาวัฒนธรรมแห่งชาติ ซึ่งรับหน้าที่จัดงานวันแม่ขาดผู้สนับสนุน ต่อมาสมาคมครูคาทอลิกแห่งประเทศไทย ได้จัดงานวันแม่ขึ้นอีกครั้ง ในวันที่ 4 ตุลาคม 2515 แต่จัดได้เพียงปีเดียวเท่านั้น จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2519 คณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กำหนดวันแม่ขึ้นในให้เป็นวันที่แน่นอน โดยถือเอาวันสมเด็จ ขออภัยค่ะ โดยถือเอาวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถวันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติ และกำหนดให้ดอกไม้สัญลักษณ์ของวันแม่คือดอกมะลิ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ทางด้านประมงจังหวัดอุบลราชธานีแนะนำวิธีการเลี้ยงปลาในช่วงฤดูฝน เพื่อลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น หลังมีปลาตายจำนวนมากในพื้นที่ค่ะ วันที่ 12 สิงหาคม 2556 เวลา 10:30 น.นายสมเกียรติพงศ์สิริจันทร์ประมงจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนได้เกิดปลาในกระชังตายเป็นจำนวนมาก ซึ่งตั้งอยู่คนละฝั่งแม่น้ำมูลที่บ้านดงบังตำบลดอนมดแดงอำเภอดอนมดแดงและบ้านแพงบ้าใต้หมู่ 9 ตำบลสว่างวีระวงศ์อำเภอสว่างวีระวงศ์โดยมีปลาในกระชังลอยตายแบบยกกระชังรวม 100 กระชังโดยเมื่อย่างเข้าสู่ฤดูฝนส่งผลให้ปลาหรือลูกพันธุ์ปลาช็อกน้ำป่วยและตายได้อีกทั้งปลาอาจมีการติดเชื้อแบคทีเรียปรสิตภายนอกบางพื้นที่มีการตรวจสอบเชื้อไวรัสเชื้อราน้ำเพื่อลดความสูญเสียเพื่อลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจึงมีข้อแนะนำแก่เกษตรกรเตรียมป้องกันดังนี้โดยเมื่อมีอากาศมืดครึ้ม 2-3 วันหรือว่าหลังฝนหยุดควรเปิดเครื่องตีน้ำคลุกเคล้ากับน้ำฝนกับน้ำในบ่อให้เข้ากันป้องกันการแบ่งชั้นน้ำลดปริมาณอาหารให้น้อยลงโรยปูนขาวรอบคันบ่อ 30-50 กิโลกรัมต่อบ่อขนาด 1 ไร่เมื่อมีฝนตกจะช่วยปรับค่า HP น้ำให้น้ำดีขึ้นสาดเกลือแกงลงในบ่อหลังฝนตก 60-100 กิโลกรัมต่อไร่ช่วยรักษาสมดุล ในร่างกายของปลาหากจำเป็นต้องเลี้ยงสัตว์น้ำควรปล่อยในอัตราที่ไม่หนาแน่นและเมื่อปลาแสดงอาการผิดปกติ อาจผสมน้ำยาในอาหารให้ปลากินแต่ควรปฏิบัติตามฉลากอย่างเคร่งครัดจึงขอแจ้งเตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาเตรียมรับมือกับสภาพการเปลี่ยนแปลงของอากาศโดยให้ดูแลปลาที่เลี้ยงอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ ยายวัย 68 ปีร้อยพวงมาลัยขายเพื่อหาเลี้ยงหลานแทนลูกชายที่เสียชีวิตหลายปีแล้วค่ะ นางสุภาแก่นจันทร์ยายวัย 68 ปีในชุมชนโรงเรียนเบญจมมหาราชเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนมาขายพวงมาลัยที่บริเวณวัดมหาวนารามหรือว่าวัดป่าใหญ่ทุกวันเป็นเวลาหลายปีแล้วทั้งนี้เพื่อนำเงินไปเลี้ยงชายหนึ่งคนที่เกิดจากลูกชายของตนเองซึ่งลูกชายได้เสียชีวิตไปนานหลายปีแล้วตนจึงต้องเลี้ยงหลานแทนลูกชายถือว่าเป็นแม่อีกคนของหลานในแต่ละวันต้องทำมาหากินโดยการร้อยพวงมาลัยขายเพื่อเลี้ยงหลานให้ได้กินอิ่มมีความสุขได้เรียนหนังสือเหมือนเช่นคนอื่นตนต้องทำหน้าที่เหมือนแม่ทุกคนที่ต้องการให้ลูกได้กินอิ่มในขณะที่แม่ต้องอดทนทำมาหากินจนถึงทุกวันนี้แม่ก็ยังต้องเลี้ยงลูกโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆหวังเพียงให้ลูกได้เป็นคนดีของสังคมแม่ก็มีความสุขแล้วสำหรับการเลี้ยงลูกในอดีตต่างจากปัจจุบันมากในอดีตลูกจะเชื่อฟังคำสั่งสอนของคนที่เป็นพ่อแม่มากที่สุดแม่จะสอนให้ลูกได้รู้จักสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ควรกระทำแต่ในปัจจุบันสังคมเปลี่ยนไปเด็กสมัยใหม่จะหันไปใส่ใจในเรื่องของเทคโนโลยีและสภาพแวดล้อมรอบตัวของลูกเปลี่ยนไปการเลี้ยงลูกต้องหาเงินให้อย่างเดียวและลูกขาดการดูแลจากพ่อแม่จนทำให้หลงลืมพ่อแม่ไปชั่วขณะจนทำให้เกิดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน นางสุภาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในวันแม่หรือในทุกวันแม่ทุกคนไม่ได้ต้องการสิ่งของใดๆจากลูกแม่หวังเพียงว่าลูกของตนเป็นคนดีเมื่อลูกกระทำผิดแม่ทุกข์ใจยิ่งกว่าและสิ่งที่แม่ต้องการอีกอย่างคือการอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ในสังคมด้วยความสุขรู้จักหาเลี้ยงชีวิตของตนเองได้ก็เพียงพอ ทางด้านสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเตือนประชาชนระวังโรคฉี่หนูในช่วงฤดูฝนนะคะวอนประชาชนหลังเดินลุยน้ำหรือว่าลุยโคลนแล้วต้องเร่งทำความสะอาดร่างกายโดยบริเวณที่มีบาดแผลที่มีอยู่ตามร่างกายให้สะอาดค่ะ วันที่ 10 สิงหาคม 2556 สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าในปี 2556 สถานการณ์โรคเลปโตสไปโรซิสหรือว่าโรคฉี่หนูในประเทศไทยพบผู้ป่วยโรคฉี่หนูแล้ว 3,836 ราย เสียชีวิต 54 ราย ซึ่งโรคฉี่หนูได้แพร่ระบาดมากที่สุดในพื้นที่ภาคใต้ และรองลงมาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนสถานการณ์จังหวัดอุบลราชธานีช่วงระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2556 ถึง 31 กรกฎาคม 2556 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้รับรายงานผู้ป่วยโรคฉี่หนูจำนวนทั้งสิ้น 41 ราย คิดเป็นอัตราป่วย 2.26 ต่อประชากรแสนคน ไม่มีรายงานผู้ป่วยเสียชีวิต และพบผู้ป่วยเพศชายมากกว่าเพศหญิง นายแพทย์สุรพรลอยหา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าโรคฉี่หนูดังกล่าวติดต่อมาจากหนู สุนัข โคกระบือ สุกร ที่เป็นตัวนำเชื้อโรคมาแพร่ โดยสัตว์เหล่านี้จะปัสสาวะปนเปื้อนเอาไว้ในแม่น้ำคลอง
หรือสถานการณ์ที่มีน้ำขังหรือพื้นที่แฉะทำให้ผู้คนที่เดินไปลุยน้ำ ติดเชื้อโรคฉี่หนูเข้าสู่ร่างกายทางบาดแผลหรือว่าทางเยื่อบุอ่อนๆเช่นง่ามมือง่ามเท้าดวงตาในขณะที่โรคฉี่หนูสามารถป้องกันได้ด้วยวิธีหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำหรือว่าลุยโคลนตม โดยเฉพาะอย่างผู้ที่มีบาดแผลตามแขนขามือเท้าแต่ถ้าหากจำเป็นต้องเดินย่ำหรือว่าเดินลุยน้ำโคลน โดยเฉพาะชาวสวนชาวนารวมทั้งผู้ทำงานบ่อปลาขุดลอกท่อระบายน้ำขอให้สวมรองเท้าบูทและสวมถุงมือยางป้องกันเอาไว้ด้วยทั้งนี้เพื่อไม่ให้ติดเชื้อโรคฉี่หนูเข้าสู่ร่างกาย ประการสำคัญหลังเดินลุยน้ำหรือว่าลุยโคลนแล้วต้องเร่งทำความสะอาดร่างกายโดยเฉพาะที่บริเวณบาดแผลที่มีอยู่ตามร่างกายให้สะอาดนอกจากนั้นให้ทำความสะอาดบ้านเรือนให้สะอาดหากพบหนูปัสสาวะทิ้งไว้หรือว่ากัดแทะสิ่งของต่างๆภายในบ้านควรนำสิ่งของเหล่านั้นไปทำลายทิ้งและเก็บกวาดขยะมูลฝอยนอกบ้านหรือว่าภายในบ้านเรือนให้สะอาดกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่และปลอดภัยจากโรคฉี่หนูอย่างแน่นอนค่ะ ช่วงนี้เราไปติดตามราคาอาหารสดกันที่ตลาดบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูนะคะเนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ130 บาทเนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ130 บาทหมูบดราคากิโลกรัมละ120 บาทส่วนราคาปลาค่ะปลานิลราคากิโลกรัมละ80 บาทปลาดุกราคากิโลกรัมละ50 บาทปลาช่อนราคากิโลกรัมละ120 บาท ราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ85 บาทเนื้ออกราคากิโลกรัมละ75 บาทปีกบนราคากิโลกรัมละ80 บาทน่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ75 บาทราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ115 บาทไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ110 บาทไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ105 บาทไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ100 บาทส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละ25 บาทกะหล่ำปีราคากิโลกรัมละ30 บาทกระเทียมราคากิโลกรัมละ40 บาทหอมแดงราคากิโลกรัมละ30 บาทค่ะ ติดตามกันต่อกับข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหารยโสธรอุบลราชธานีและอำนาจเจริญอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสจังหวัดอุบลราชธานีมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดที่บ่ายวันนี้ประมาณ 30 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียสวันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:23 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:41 น.ค่ะ ติดตามกันต่อกับข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
หน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จัดโครงการกองทุนตั้งตัวได้สร้างนักธุรกิจใหม่ สร้างเศรษฐกิจชาติ เพื่อพัฒนานักธุรกิจหรือผู้ประกอบการขนาดเล็กรุ่นใหม่ และสร้างโอกาสสร้างรายได้ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือขอรับใบสมัครได้ที่ หน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจ โทรศัพท์ 0892836236 หรือ 045355357 และ 045352000 ต่อ 1194 จังหวัดอุบลราชธานีโดยภาคีเครือข่ายภาคเอกชน และหน่วยงานภาครัฐ ขอเชิญเที่ยวงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้อุบลราชธานี ประจำปี 2556 ครั้งที่ 5 ระหว่างวันที่ 10-18 สิงหาคม 2556 ณ ตึกสุนีทาวเวอร์ มีกิจกรรมที่น่าสนใจประกอบด้วย นิทรรศการและกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมการแข่งขันและการประกวดทางวิชาการ การแสดงบนเวที รวมทั้งการออกร้านจำหน่ายหนังสือ เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ได้ร่วมกันเตรียมออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิต เพื่อจัดเตรียมโลหิตไว้สำหรับยามฉุกเฉิน กรณีผู้ป่วยหรือผู้ประสบอุบัติเหตุ ซึ่งในวันที่ 12 สิงหาคม 2556 ได้กำหนดการออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ณ กลุ่มงานธนาคารเลือด และเวชศาสตร์บริการโลหิตชั้น 2 อาคารหม่อมเจียงคำ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่าน ได้ร่วมกันบริจาคโลหิตในวันและเวลาดังกล่าว เทศบาลนครอุบลราชธานีกำหนดจัดกิจกรรมถนนคนเดิน ครั้งที่ 2 ทุกวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์ เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ในระหว่างวันที่ 2 สิงหาคม 2556 ถึง 27 เมษายน 2557 ณ บริเวณถนนราชบุตรและถนนเลียบแม่น้ำมูล โดยมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง สินค้าทำมือของที่ระลึก สินค้าหลากหลายประเภท พร้อมการออกร้านจำหน่ายอาหารอร่อยถูกหลักอนามัย เทศบาลนครอุบลราชธานี จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยว ร่วมกิจกรรมถนนคนเดินได้ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์
มาถึงช่วงของการเฉลยคำถามค่ะ ที่ถามคุณผู้ชมไปว่างานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานีประจำปี
2556 จะจัดขึ้นถึงวันที่เท่าใดนะคะสำหรับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 2 ค่ะ ถึงวันที่ 18 สิงหาคม 2556 วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ ติดต่อรับของรางวัล นั่นคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาได้ 2 ที่นั่งค่ะ วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะ ท้ายข่าวต้องขอขอบคุณเนวาดาค่ะรวมมือถึงคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านในวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุด ผ่านกล้องวงจรปิดทางช่อง CCTV และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com และสามารถติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังค่ะที่ www.facebook/rtv001 วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วเราทั้งสองคน พร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ